เลยอู้เอ้าเอาฮะพี่น้อง บ่น่าเชื่อเนาะบ่ดำอีหลีไดนี่
สวัสดีค่ะ ตลาดเนาะ สบายดี ตลาดรัตนากรที่มาซื้อของนะจ๊ะ แล้วก็มาได้ปลาเนาะ ซื้อปลามาตัวประมาณโลหนึ่งแหละจ้ะ มาต้มเนาะ ต้ม ให้มันเปื่อยมันสุกแล้วจ้ะ เราก็มาเลือกก้างเนาะ ต้มลงไปเลย ให้มันได้ที่แล้ว ประมาณมันสุกจัก บ่ต้องเปื่อยแรงเนาะพี่น้อง มันจั่งแซ่บเด้ เนื้อมันจั่งสิฟู บ่ต้องสุกแรง บัดนี้เราก็มาใส่ ดับคาวเนาะ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูดหั้นนะ ต้มดับคาวแหน่ บัดนี้เราก็ผักแกล้มก็มีหัวปลีเนาะ มีหัวปลีพี่น้อง มีหัวปลี มีกะหล่ำ มีสะระแหน่ หรือว่าบ้านเราก็เอิ้นผักหอมห่อเนาะ
เดือดแล้ว
ก็มามีซื้อกะทินี่ กะทิก็ 2 โลพู้นเด้อพี่น้อง มักมันๆ แซ่บๆ มันจั่งแซ่บเนาะ ต้มปลาก็ได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง ก็สิได้ตักออกมาไว้ มาพักไว้มันเย็น แล้วเราก็สิมาเลือกก้างออกเนาะ มาขั้นตอนอันล้างตีนไก่พี่น้อง ล้างตีนไก่เอาไปต้ม เอาไปต้มใส่น้ำที่ว่าเราต้มปลานั่นแหละพี่น้อง ต้มปลาแล้วเราก็ตักเอาปลาออกเนาะ เราก็มาต้มตีนไก่ต่อ มันจั่งสินัว จั่งสิหอม มันจั่งสิบ่เสียรสชาติเนาะ เราบ่ต้องเอาน้ำที่ว่าเราต้มปลาไปถิ่มหั้นนะพี่น้อง เรามาต้มขาไก่ต่อ พอล้างเสร็จแล้วเราก็ไปใส่หม้อนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หม้อที่ว่าต้มปลา ตักปลาออกไปแล้วเนาะ เราก็ต้มขาไก่ต่อ สูตรนี้ก็แซ่บแซ่บ เด็กน้อยที่บ้าน โอ้ย ลูกๆ ก็มักมัก แซ่บคักเด้แนวนี้หั้น ตีนไก่ เฉพาะตีนไก่เนี่ยพ่อบ้านมักคัก
ต้มน้ำปลาแดก
มัก
ก็อย่าสิว่ากันเด้อ ข้างบ้านจ้า ต้มน้ำปลาแดก ต้มน้ำปลาแดกสิเอาไปใส่นำน้ำเงี้ยวข้าวปุ้นพี่น้อง ตามแม่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นพาเฮ็ดมา เพิ่นก็ว่าต้มก่อน อ๋อก่อนเนาะ จั่งเอาไปใส่ในน้ำแกงข้าวปุ้น น้ำเงี้ยวข้าวปุ้นเฮา เพิ่นว่าถ้าเฮาอ๋อแล้วเฮาต้มน้ำปลาแดกนี่ เวลาเฮาไปใส่ในน้ำเงี้ยวข้าวปุ้นแล้วมันสิแซ่บสิหอม เพิ่นว่าตามแม่เพิ่นว่าเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดตามเพิ่น เตรียมขาไก่ไว้ต้มพี่น้อง เตรียมขาไก่เอาไปต้มใส่อัน เอาไว้ใส่น้ำเงี้ยวข้าวปุ้นจ้ะ ไว้ใส่น้ำแกงข้าวปุ้น กลับมาต้มน้ำปลาแดก บัดนี้กลับมาเบิ่งน้ำปลาแดกเฮามันเดือดแล้ว เพราะว่ากางปลาแดกเฮามันเปื่อยแล้ว เฮาก็พอเนาะ เพราะว่าย้านข้างบ้านเพิ่นจะได้กิน <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ข่า สิงไค แล้วก็ใบขี้หูดที่ว่าเฮาล้างเตรียมไว้แล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ลงไปเลย ใส่ก็เป็นข่าอ่อนเด้อ เป็นข่าหั่นที่ว่าหั่นแว่น ข่าอ่อน ใส่ลงไป มาตำปลาตัวเราแกะนะพี่น้อง เราก็มาตำ ปลานี่ก็ประมาณโลกว่าๆ เนาะจ้ะ ตำปลาให้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ขั้นตอนเคี่ยวหน้าน้ำยาข้าวปุ้นเนาะ น้ำยาขนมจีนหรือว่าน้ำเงี้ยวข้าวปุ้นเนาะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จ้า เคี่ยวไปคนไปจนว่าให้อันหน้ากะทิแตกมัน เริ่มแตกมันแล้ว หม้อนี้ก็แม่น เอาเนื้อปลาลงไปแล้วเนาะ เอาเนื้อปลากับอัน เท้าไก่นะคะ ตีนไก่ลงไปแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เคี่ยวหน้ากะทิแล้วเราก็เอาลงมา แล้วก็เคี่ยวต่อก็แล้วจ้ะ ขั้นตอนนี้เราต้องหมั่นคนเลยเนาะ คันบ่คนนี่สิติดกระทะ สิไหม้เนาะ น้ำยาข้าวปุ้นเรา หน้าน้ำเยื่อข้าวปุ้นเราก็สิไหม้ แตกมันแล้วพี่น้อง อันนี้บ่ได้ใส่น้ำมันเด้ นี่เป็นแต่อัน หัวกะทิ หัวกะทิที่ว่าเราเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปจนว่าอัน ได้ที่พุ่นน่ะพี่น้อง จนว่ามันแตกมันแบบนี้เลย แล้วก็อันตำกระเทียมใส่ แล้วก็ใส่พริกป่นนำเนาะ สูตรนี้มันใส่พริกป่น ใส่พริกป่นที่ว่าเขา ป่นพริกป่นสำเร็จนั่นแหละจ้ะ พอเคี่ยวแล้วจนได้ที่แล้ว เราก็เอาลงหม้อบัดนี้ แล้วแล้ว เคี่ยวหน้าน้ำเยื่อข้าวปุ้น เคี่ยวหน้า น้ำเยื่อข้าวปุ้น น้ำแกงข้าวปุ้น หรือว่าน้ำยาขนมจีนเนาะ เคี่ยวหน้าให้มันน่ารับประทาน หอมดีพี่น้องเอ้ย เคี่ยวหน้าเฮ็ดน้ำเยื่อข้าวปุ้น เฮ็ด น้ำเยื่อข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาขนมจีนจ้ะ พอเคี่ยวได้ที่แล้วเราก็เอาลงหม้อเลยจ้า นี่ เดี๋ยวแล้วเราก็ลงหม้อเลย หม้อที่ว่าเราเตรียมไว้ ล้างกระทะไปพี่น้อง ตักน้ำล้างกระทะ แซ่บหม่องนี้อะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเอาลงมาค้างต่อบัดนี้ ให้เดือดเข้ากันจักน้อยหนึ่งเนาะแล้วก็จังเป็นอันที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยจ้ะ ใส่ขาไก่นำ ใส่ทรีนไก่เนาะจ้ะ มาอันซอยผักบัดนี้พี่น้องซอยผักกินกับ น้ำเงี้ยวกับกินกับข้าวปุ้นเนาะ ซอยผักข้าวปุ้น ใส่หัวปีบัด หัวปีกับหัวบักใหญ่พี่น้องหัวปี แต่ว่าแกะออกก็คือสิได้เหลือน้อยเดียวนึงแล้ว แกะออกเหลือน้อยหนึ่ง ซอยผสมกันพี่น้องมันจังสิบ่ดำ ปีเฮาบ่ดำเด้นี่ถ้าบ่เชื่อลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ซอยหัวปีผสมกับ กะหล่ำ หรือว่าผักซูเนาะ แล้วหัวปีเฮาสิบ่ดำเด้นี่ เห็นบ่ หัวปีบ่ดำ ซอยผัก ซอยหมากถั่ว มักแบบนี้เนาะ ซอยแบบนี้จั่งแซ่บพี่น้อง เพื่อความสวยงามแล้วก็ความแซ่บนำเนาะ พี่น้อง บ่น่าเชื่อเนาะบ่ดำอีหลีไดนี่เฮาอัน ซอยใส่กับ หัวปีเนาะหัวปีกับอันผักซูหรือว่ากะหล่ำเนาะ ซอยใส่กัน บ่ดำบ่ได้ใส่หยังเลยจ้ะน้ำมันก็บ่ได้ใส่น้ำส้มหรือว่าบ่ได้ใส่น้ำบักนาวบ่ได้ใส่หยัง ขาวจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็มาใส่ถุงสิไป เอาไปเฮ็ดให้น้องเฮ็ดไปให้น้องแบ่งไปให้น้องนำจ้ะ เอาผักใส่ถุงแล้วก็สิแบ่งไปให้น้องกินนำ เฮ็ดหลายเติบเนาะ แบ่งกันพี่น้อง ให้น้องเรามาฮักกันฮักแพงกัน พอเฮ็ดแล้วแล้ว แบ่งไปให้น้องนำ แล้วก็มีผักถุงหนึ่งถุงใหญ่ๆ แล้วก็ มีข้าวปุ้น ให้น้องชุดหนึ่ง นี่ให้น้อง เพราะเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น แล้วก็มีผัก แล้วก็มีข้าวปุ้น มีข้าวปุ้นแล้วก็มีผักแล้วก็มีข้าวปุ้น ไปให้น้องสาว มีน้ำยาเสร็จแล้วอันนี้ของลูกสาว อันนี้ก็ของลูกสาว เดี๋ยวใส่ผักทีหลัง นี่จ้าน้ำยาขนมจีน ผักจ้ะมีสะระแหน่โหระพาถั่วฝักยาวแล้วก็มีกะหล่ำปีกับ หัวปี แล้วเราเจอพี่น้องมาอันนี้เป็นผักกินกับข้าวปุ้นเนาะมีอัน สะระแหน่หรือว่าอันผักหอมหอบ้านเฮาเนาะแล้วก็มี ผักกะหล่ำปีผักสู้นั่นเนาะจ้ะแล้วก็มี ถั่วฝักยาวหรือว่าหมักถั่วเนาะแล้วก็สิใส่ข้าวปุ้นไปบัดนี้พี่น้องข้าวปุ้นก็ ซื้อมา4 โลนะอันนี้3 โลเนาะ3 โลให้น้องนำให้น้องแบ่งให้น้องไปโลนึง นี่ใส่ซองจับแล้วพี่น้องอยากแห้ง <laughs> เต็มถ้วย ใส่ผักน้ำลูกหล่ะโอ้ยลูกสาวแม่ใส่ผักน้ำโอ้ ถ่ายแล้วโอ้ยลูกหลาแม่กินผัก ขนมจีนน้ำยาหรือว่าข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้น โอ้ยเบิ่งลูกสาวหลากินแบบนี้ล่ะค่ะจังว่าบ่อยากเฮ็ดเผ็ดมาแห้งเพราะว่าเพิ่นกินน้ำจังซี้นะเพิ่นว่าแซ่บอุ้ยเพิ่น โอ้ยเพิ่นน่ะลูกหลาคำใหญ่ๆโอ้ยอือหือแซ่บบ่ลูก โอ้ยแซ่บหลายโอ้ยแม่ดีใจเด้เฮ็ดให้ลูกสาวกินลูกสาวมักโอ้ยกินผักอีกโอ้ยเก่งๆลูกสาวแม่ อุ้ยเอ้าอือหือเก่งเก่งเก่ง เก่งหลายเก่งหลาย คนละชามไปเลย พี่ พุ่นน่ะคำใหญ่ๆเลยอู้เอ้าโอ้โฮอีหล่าแม่ แซ่บบ่ลูกบ่ โอ้ยเก่งเก่งเก่งโอ้ยกินหลายคักโอ้ยเก่งแฮง อือหือใส่ผักโอ้โฮ พี่น่ะอือหือเก่ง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  อือหือหัวปีกะหล่ำปีกินได้หมดเลยแล้วก็ถั่วฝักยาวโอ้ นี่จ้ะ แม่กินอีหล่าแม่กินโอ้ยอือหือแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยเก่งโอ้ยยกโป้ให้แม่อีกโอ้ยเก่งเก่งเก่ง นี่ล่ะจ้าจังว่าบ่อยากเฮ็ดเผ็ดแรงว่าเฮ็ดเผ็ดแรงเพิ่นก็กินบ่ค่อยได้เนาะ ส่ำนี้พอดี
อย่าทำตอนเช้าละกัน
โอเคไม่ตอนเช้าไม่ทำเนาะตอนเช้ากินไข่เนาะ โอเค โอ้ยเผ็ดบ่ลูกบ่ อือหือแซ่บหลายลูกแม่ ลูกครึ่งเนาะลูกครึ่งลาวไทยกินเก่ง กินเป็นเสยเนาะลูกหลาแม่อ่ำโอ้โฮโอ้ยมากินกันหมูเกลด้วยจ้า มากินขนมจีนกับน้องเกลนะคะ แซ่บคักโอ้ยพุ่นน่ะอื้อหือกินผักกรอบกับกรอบกับโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ